โอเค
ทำแบบชัดๆแบบอันนั้นเลย อยู่ข้างนี้พี่ก็ปวดเนี่ย แน่นนะเนี่ย
แต่ไม่ปวดจะเจ็บโอ้ยอันนี้แหละโดน
เนี่ยข้างเนี้ยโดนแล้วเจ็บเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มันระบมยันโคนเลยไงคะพี่เนี่ย
ใช่นั่นแหละนั่นแหละจะเจ็บเลยอ่ะ
ยันโคนเลย แล้วไอ้นี่ด้วยพี่จับแบบ ปล่อยให้มันระบมนิดนึงนะ นิดนึงนะยันโคนเลยค่ะ คือตัดไม่ออก ตัดไม่ออกไงแล้วก็แบบว่ามันไปทิ่มอยู่ที่โคน
อืม
Oh my god เล็บอยู่โคนเลยค่ะ เห็นไหมมองเห็นไหม
อืม
ดูดิเล็บอยู่ที่โคนเลย ที่พี่ปวดเพราะว่าเล็บอยู่ที่โคนเลย สั่นเลยอ่ะ
อืม อืม
อยู่ที่โคนเลย แม่เจ้า
โอ้ ย อืม
สั่นเลยค่ะ
โอ้
นิดนึงนะนิดนึงนะนิดนึงนะ
ย
นิดนึงนะ ยันโคนเลยค่ะพี่เลย มันเป็นหนองจนหายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นนะ
นะ
อืม
เป็นหนองจนหายนึกว่าเป็นหนองจนหายเลย
ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้พี่ตัดเล็บแบบว่าให้มันเป็นแบบเหมือนสองข้างเลย ให้จมูกเล็บหาย นิดนึงนะพี่นะ จมูกเล็บหายทั้งคู่เลย
เหรอ
ใช่ มันก็เลยแบบว่ามันไม่สามารถดันได้
อืม
อย่าตัดเล็บทรงนี้ อย่าตัดเล็บทรงนี้ ทีหลังมานะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวตุ๊กจะทำทรงเล็บให้พี่ใหม่ ถ้าพี่ตัดเล็บทรงเนี้ยดูดิโอ้ยมันแทงอยู่ใน นิดนึงนะนี่ไง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงตรงที่มันแทง นี่แหละคือตรงที่มันแทงเลย
โอ้ย
แม่เจ้า
โอ้ย
เราไม่สามารถที่จะเอาครีมดึงได้ด้วยนะ
อ๋อ
ครีมดึงก็ขาดมันเหนียวมาก
โอ้ย
เนี่ยดูดิ เหนียวมาก พี่ซูมมาใกล้ๆเลยเนี่ยดูดิ ดูดิ แข็งด้วยเหนียวด้วย ดูโล่งเลยค่ะเนี้ย
โอ้ย
เบาเลยไหม เบาเลยไหมพี่ โล่งเลยไหม
น้ำตาไหล
<laughs> เบาเลยไหม โล่งเลยอ่ะเพราะว่าเนี่ยจากแข็งๆเมื่อกี้เนี่ย โล่งเลย
โอ้ย
อุ้ยน่าสงสาร เอาซะแบบบวมเป่งมาเลยดู น่าสงสารมากเพราะว่าการที่พี่ตัดเล็บทรงอย่างนี้ด้วยมันก็เลยยิ่งแบบ อย่างว่าเนาะเราปวดเราก็เอาให้มันแบบ ออกเหลือแต่โคนดีที่สุดเงี้ย โล่งแล้วนะพี่เนาะโอเคจ้ะ